หัวข้อในวันนี้ครับผมหุ้นพยุงพอร์ตในช่วง วิกฤตครับทำไมต้องมีหุ้นประเภทที่แบบว่าอยู่ได้ดีๆในสภาวะวิกฤตแล้วก็ไม่มีความผันผวนมากนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงครับผมเวลาเราลงทุนเนี่ยตลาดมันไม่ได้ขึ้นตลอดเวลานะครับต้องมีเรียกว่าตัวกันชนหรือว่าตัวที่คอยพยุงพอร์ตในสภาวะที่ตลาดเหวี่ยงเพื่อที่จะให้พอร์ตของเราอ่ะมันมีเสถียรภาพไม่ใช่พอร์ตของเราอ่ะโดดขึ้นขึ้นลงลงถ้าเกิดว่าพอร์ตเราโดดขึ้นขึ้นลงลงแบบเนี้ย มันจะมีลักษณะของการที่ใจเราอ่ะหวิวบางทีพอร์ตขึ้นไปล้านกว่าบางทีพอร์ตลงมาเหลือ 6-7 แสนแบบเนี้ยมันเหวี่ยงเกินไปเราต้องควบคุมการเหวี่ยงของภาพรวมทั้งหมดให้ได้อันนี้คือไม่ได้หมายถึงพอร์ตเดียวนะครับผู้ชม พอร์ตทั้งหมดครับผมอันเนี้ยเป็นหนึ่งในพอร์ตทั้งหมดนะไม่ใช่แบบเอาเนี้ยไปใส่ เป็น total ทั้งหมดนะอันนี้คือหนึ่งในทั้งหมดนะครับสำหรับหุ้นทนวิกฤตเนี่ยลักษณะก็คือจะเอาไว้พยุงนั่นแหละนะครับแล้วก็อย่างที่2ที่ไอ้พอร์ตทนวิกฤตหรือว่าพอร์ตพยุงเนี่ยต้องทำให้ได้ก็คืออยากให้มันมีกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอหน่อยนะครับพวกหุ้นปันผลหรือว่า cash flow นะครับช่วยให้พอร์ตเนี่ยไม่เครียดจนเกินไปในช่วงที่ตลาดผันผวน อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยผมก็จะมีหุ้นปันผลด้วยนะครับแล้วก็พวกกองทุนด้วยแบบปันผลนิดๆหน่อยๆที่คอยเป็นกระแสเงินสดเข้ามาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบรายไตรมาสก็มีอะไรประมาณนี้นะครับรายครึ่งปีก็มีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเป็นหุ้นใช่ไหมขอเป็นพวก defensive sector นะครับก็จะเป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับพวกสุขภาพสาธารณูปโภคนะครับคือ key คือตรงนี้นะครับ key คือต้องเป็นหุ้นประเภทที่ลูกค้ายังคงจำเป็นต้องใช้ในสภาวะวิกฤตแล้วก็มีปันผลด้วยนะครับอันนี้คือเหตุผลครับผมว่าทำไมต้องมีหุ้นประเภทนี้ นะครับ ETF ครับผมตัวอย่างเพิ่มเติมเนาะที่แบบว่าน่าสนใจอันนี้คือไม่ได้เชียร์ให้ไปซื้อนะครับผู้ชม เล่าให้ฟังครับผมว่ามันมีหุ้นประมาณนี้อยู่ครับผมอีกกองหนึ่งที่เห็นคนรีวิวกันเยอะแล้วก็มีความน่าสนใจปันผลสูงนะครับแล้วก็ หุ้นที่อยู่ในเนี้ยคุณภาพถือว่าสูงเลยนะครับแล้วก็ มีประวัติการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างสม่ำเสมอเลยอีกตัวหนึ่งที่อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับ วูเนี่ยนะครับจะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบเนาะเป็น SB 500นะครับ คุณผู้ชมจะไปเอากองอื่นที่มันปันผลเรื่อยๆก็ได้แต่ว่าคีย์คือขอมีปันผลบ้างแล้วก็ไม่ได้เหวี่ยงแรงมากนะครับคีย์คือประมาณนี้เป็น ETF ได้เป็นกองทุนได้นะครับเป็นหุ้นก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้อยากจะเน้นที่หุ้นมากกว่า ETF นะครับวิธีสังเกตก็ผมว่าแล้วไอ้หุ้นที่ทนวิกฤตได้ที่บอกเนี่ย มันมีวิธีสังเกตหรือว่าวิธีเลือกยังไงครับผมอย่างแรก ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้ครับผมว่าเงินปันผลหรือว่ากระแสเงินสดต้องมีความเสถียรประมาณนึงบริษัทนะครับที่มี กระแสเงินสดเสถียรจากสินค้าจำเป็นเช่นโค้กครับโคคาโคล่าแบบนี้ผมก็ หยุดไม่ได้ครับจน <laughs> ก็ยังกินอยู่อะไรประมาณนี้ครับผมนะครับแล้วก็ความผันผวนต้องต่ำครับผมความผันผวนของ หุ้นประเภทนี้ ความผันผวนต้องไม่สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น tech แบบนี้ไม่ได้เลยนะครับผู้ชมเป็น tech เป็นอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับส่วนใหญ่ครับผมไอ้พวกความผันผวนต่ำในสภาวะวิกฤตเนี่ยนะครับจะมีพวก healthcare พวกยาพวกประกันเครื่องมือแพทย์นะครับคือของเหล่านี้ครับผมยาเครื่องมือแพทย์มีความต้องการต่อเนื่องไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงโดยเฉพาะช่วงที่มีโรคระบาดหรือว่าอะไรแบบเนี้ยหรือทำให้เศรษฐกิจล้มก็ตาม แต่เครื่องมือแพทย์กับยายังไงก็ต้องใช้เพราะว่ายาเป็นหนึ่งในปัจจัย4นะครับ แล้วก็มีโมดที่แข็งแกร่งอันนี้คุณผู้ชมเห็นบ่อยแล้วก็คือจะมีความเป็นแบรนด์ใหญ่นะครับต้นทุนการเปลี่ยนแปลงสูงนะครับหรือว่ามีสินทรัพย์ทางปัญญาอย่างเช่นพวกEli Lilly หรือว่า LLY ครับผม NVO นะครับ UNS อะไรแบบนี้ครับผม แล้วก็งบดุลเนี่ยขอแบบแข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะครับก็คือหนี้สินต่ำนะครับ มีเงินสดสำรองมากนะครับเช่น Berkshire Hathaway ของคุณปู่นะครับก็จะเป็นที่ถือเงินสดกองโตๆแล้วก็มี float จาก นะครับธุรกิจประกันด้วยนะครับนี่คือตัวอย่างหลักๆครับผมว่าต้องดูอะไรบ้างนะครับสรุปสั้นๆคือปันผลเสถียรนะครับมีความผันผวนต่ำเพราะว่ามีความต้องการใช้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแบรนด์แข็งแรงแล้วก็งบดุลแข็งแรงนะครับหนี้สินต่ำมีเงินสดสำรองเยอะๆหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ควรเยอะจนแบบไม่เอาไปทำอะไรนะครับผม <laughs> คือต้องมีเงินสดเยอะสำหรับไว้ลงทุนนะครับตัวอย่างนะครับ หุ้นกลุ่มทนวิกฤตที่โดดเด่นนะครับก็ถ้าเป็น defensive เนาะไม่ว่า มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้อันนี้ส่วนตัวผมชอบเฉยๆนะครับ <laughs> ก็คือเหมือนโค้กแบบนี้โคคาโคล่านะครับ ถ้าใครที่ติดน้ำอัดลมนะครับก็จะกินเป็นประจำนะครับก็จะมีลูกค้าประจำที่กินโค้กอยู่ นะมีใครติดโค้กแบบผมไหมครับ <laughs> ติดโค้กไม่มีน้ำตาลอ่ะติดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่คนจำเป็นต้องใช้ก็คือ Costco แล้วก็ Walmart แบบนี้ครับผมคือของแบบเนี้ยคนต้องกินต้องใช้ทุกวันมันเป็นปัจจัย4อะครับ หรือถ้าเป็น Costco เนี่ยจะเป็นลักษณะของคุณแม่บ้านที่เป็น member ใช่ไหมของ Costco อ่ะแล้วก็ ไปซื้อทุกๆเดือนไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเขาก็ต้องไปซื้อทิชชู่ไปซื้อน้ำยาล้างจานไปซื้ออะไรแบบเนี้ยเข้าบ้านตลอดซึ่งการซื้อแต่ละรอบมันก็จะเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นล็อตนั่นหมายความว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงไม่ว่าราคาหุ้นข้างในตลาดมันจะเป็นยังไงก็ตามตัว Costco จะมีลูกค้าเข้าตลอดอยู่แล้วนี่คือตัวอย่างครับผมว่า มันทนวิกฤตได้ยังไง แม้ว่าราคาหุ้นมันจะตกมาแล้วก็ตามครับผมแต่ว่าพื้นฐานจริงๆมันไม่ได้ตกด้วยนะครับสินค้าที่จะใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงของแบบเนี้ย จะอยู่ได้ แม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ว่าอีกพวกหนึ่งก็คือจะเป็น healthcare ครับผมกรณีที่แบบเป็นยาแบบนี้ครับผม ก็คือมาตรฐานการรักษาที่ยากที่จะถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ หมายความว่า บริษัทพวกนี้ครับผมเนี่ยที่เป็นพวก healthcare ทั้งหลายเนี่ยถ้าเขาทำยาใช่ไหมมันก็จะมีลิขสิทธิ์ยา ที่บริษัทนี้เท่านั้นนะที่ผลิตได้ หรือ ถ้าเขาคิดค้นยาตัวใหม่ที่รักษาอะไรบางอย่าง ที่มันรักษาได้หายยากๆให้หายได้อย่างเช่นเบาหวาน หรือว่าอะไรแบบเนี้ยที่ ถ้ามันช่วยผู้ป่วยได้เยอะนะครับแล้วเขามีสิทธิ์ขายคนเดียวอะ ของแบบเนี้ยไม่ว่าเศรษฐกิจเป็นยังไง ผู้ป่วยเบาหวานเขาต้องใช้ยา หรือไม่ก็คนไข้ต้องใช้ยา ของเหล่านี้ก็จะเป็นไปนั่นหมายความว่าคุณผู้ชม มี 2 กลุ่มให้เลือกนะครับผมว่าอ่ะกลุ่ม defensive กลุ่มที่เป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน กลุ่มที่ลูกค้าซื้อเหมือนเดิม แม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ตาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ หมวด health หมวดสุขภาพ เพราะพวกยารักษาโรคเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้นะครับ case study กรณีของ Berkshire ของคุณปู่ใช่ไหมครับผมทำไมนะครับ BRK แบบเนี้ยถึงรับพายุได้ดี อย่างแรกครับผม ตัวของ Berkshire เนี่ยมีเงินสดมหาศาล พร้อมรับมือกับทุกวิกฤต แล้วก็ฉวยโอกาสซื้อกิจการในราคาถูก float จากธุรกิจประกันก็คือได้เงินทุนต้นนะครับ ได้เงินทุนต้น ต่ำจาก float ของธุรกิจนะครับ แล้วก็ธุรกิจหลากหลาย เรียกว่าของ Berkshire อ่ะเหมือนกับซื้อกองทุนเลยพี่ การกระจายความเสี่ยงลงในหลาย sector ไม่พึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไป สรุปก็คือถ้าเป็นของ Berkshire ใช่ไหม เป็นทั้งเกราะป้องกันแล้วก็ ผู้ซื้อยามวิกฤตก็คือแบบว่า เวลาที่เขามีเงินสดเยอะๆแบบนี้ใช่ไหมหุ้นลงมาเนี่ย ลักษณะจะเป็นประมาณนี้เหมือนแบบถ้าเกิดว่าวิกฤตหุ้นอเมริกาลงรอบหน้า แล้วเราคิดอะไรไม่ออกอะยืมสมองบริษัทปู่คิด ซึ่งของ Berkshire แบบนี้ใช่ไหมเขาก็จะมีทีมวิจัย มีการระดมสมอง มีการเลือกหุ้นไว้ล่วงหน้า มีการประเมินกิจการไว้ล่วงหน้า ไม่รู้แหละอีกกิจการไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแบบ ต่างประเทศในอเมริกาในอะไรก็ตามผมเนี่ยของ Berkshire เขาจะมีทีมที่เลือกหุ้นไว้อยู่แล้ว ขอแค่ถึงเวลาที่เหมาะสม Berkshire ก็จะไปซื้อมา นั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อแบบ Berkshire แบบนี้ใช่ไหมเราก็จะได้หุ้นอีทั้งหมดอะที่เขาเลือกไว้อะฟุบเข้ามาในทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไอเดียเนาะสมมติว่าคุณผู้ชมชอบ Mag 7 แบบนี้ใช่ไหม Mag 7อะ ทั้งหลายแหละเนี่ยอาจจะตัด Mag 7 ออกตัวนึง แล้วเอา Berkshire เข้าไปแทนแบบนี้ก็ได้ในช่วงวิกฤตนะครับ มันก็จะช่วยได้นิดหน่อยนะครับ ก็ ลองดูครับผมอาจจะต้องทำการบ้านต่อนิดนึงนะครับ เปรียบเทียบพอร์ตในยามวิกฤตครับผม ถ้าเกิดว่า พอร์ตในยามวิกฤตเนาะอันนี้คือพอร์ตลงทุนจริงๆนะครับ ถ้าภาพการลงทุนจริงของผมใช่ไหมครับ ไอพอร์ตหุ้นเติบโตเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ากรณีที่ผมถือไว้นะครับมันก็จะขาดทุนมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นพอร์ตป้องกันแบบนี้ใช่ไหมครับผมมันก็จะขาดทุนน้อยนะครับก็คือยิ่งพลังปกป้องสูงใช่ไหมถ้าพลังปกป้องสูงเนี่ย นะครับมันก็จะขาดทุนน้อยถ้าพลังปกป้องต่ำมันก็จะแบบขาดทุนมากอะไรประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดว่าเป็นพอร์ตเนี้ยนะครับมันจะเป็นช่วงที่ขาดทุนน้อยแล้วก็ พลังของการปกป้องอ่ะดีกันแบบเหมือนกันเสาเข็มบ้านเขย่าอ่ะได้ดีสำหรับพอร์ตประมาณนี้นะครับไอเดียการจัดพอร์ตครับผมแบบพอร์ตกันวิกฤตเนาะนะครับอาจจะเอา defensive stock healthcare สัก 40% ก็ได้นะครับหรือว่า ETF SCSD อีก 30% Berkshire 20 นะครับ Berkshire เหมือนกับที่ผมบอกนะครับว่าเวลาเขาซื้อแบบนี้ใช่ไหมเขาไม่ได้ซื้อลงทุนหุ้นตัวเดียวครับผมคือเขาไปลงทุนหุ้นทั่วโลกอ่ะ มันเหมือนกับได้กองทุนมากองนึงเลยอ่ะอาจจะเก็บเงินสดไว้ด้วยจังหวะลงทุนก็ได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นผมใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นไอเดียของผมจริงๆอ่ะผมจะชอบพวก Berkshire แบบนี้ นะครับหรือจะเป็นกองทุนแบบนี้ไปเลยเพราะว่ามัน กระจายเก็บแล้วก็เก็บได้ง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดว่าผมไปทำการบ้านต่อใช่ไหมไอ้พวกเนี้ยผมก็ต้องทำการบ้านหลายตัวขึ้นมากขึ้นประมาณนี้ส่วนใหญ่เวลาวิกฤตแบบนี้ใช่ไหมผมจะชอบแบบ ซื้อพวก ETF หรือกองทุนกันพอร์ตเขย่าอะมากกว่าแล้วหลังจากเศรษฐกิจมันฟื้นหรือว่าเศรษฐกิจมันกลับขึ้นมาผมไม่ได้ต้องการซื้อต่ำสุดผมต้องการซื้อแล้วมันขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะรอให้กราฟวิ่งไปเทรนก่อนเข้าแพงหน่อยไม่เป็นไรแต่ขอเข้าแล้ววิ่งเลยถ้าไม่วิ่งก็ปาทิ้ง แบบเนี้ย เรียกว่ามันก็จะไม่ได้เสียทรัพยากรไปเต็มร้อยโดยที่ผมซื้อแล้วผมต้องรอเพราะว่าไอ้พวกที่ซื้อแล้วรอเนี่ยมันเป็นพวกป้องกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นไอเดียน้องว่าถ้าเกิดว่า เรามีหุ้น growth ทำยังไงหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นสายรอ ก็รอเทรนก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าไอตัวที่ป้องกันพอร์ตเขย่าหรือว่า พอร์ตโดยรวมมันหวั่นไหวอ่ะอาจจะต้องมีพวกนี้ค้ำไว้นิดนึงนะครับผลตอบแทนกับความเสี่ยงเนาะถ้าเกิดว่าเทียบเป็นพอร์ตเนาะถ้าเป็นพอร์ตผสมนะ ถ้าเป็นพอร์ตผสมเนาะพอร์ตผสมหลายๆอย่างเข้าด้วยกันอย่างเช่นคุณผู้ชมหลายๆท่านก็แบบผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันในพอร์ตเดียวไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบมาจำแนกเป็นแต่ละอันใช่ไหมถ้าเป็นพอร์ตหุ้น growth อ่ะคุณผู้ชมหลายๆท่านน่าจะเคยเจอแล้วครับผมสำหรับตัวที่หุ้น growth แล้วเราเข้าแพงเกินไปอ่ะเวลามันเขย่าหรือว่าเวลาตลาดลงอ่ะพอร์ตหุ้นเราลงแรงมากบางที 20-30 เคยสูงสุดกันเท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับ ไอ้ที่ถือหุ้น growth ไปอ่ะ คือส่วนใหญ่หุ้น growth เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าผิดจังหวะนะมันจะดอยหนักมากเวลาแดงแดงหนักแต่ว่าเวลากลับขึ้นมาก็กลับขึ้นมาแป๊บเดียวกลับขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับมีใครถือแบบ Nvidia แบบนี้ไหมที่มันลงเยอะแล้วก็แบบแป๊บเดียวกลับมาแล้วแล้วก็ถ้าเกิดเป็นพอร์ตผสมก็จะเป็นผลตอบแทนกลางๆในช่วงเวลาปกติใช่ไหมส่วนช่วงวิกฤตก็จะดอดาวประมาณนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้น tech แบบนี้ใช่ไหมหุ้น tech หุ้น growth อะเวลาดอดาวนี่คือลงแรง ส่วนพอร์ตกันวิกฤตแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะผันผวนบ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายอ่ะมันจะย่อไม่ลึกมากเพราะว่าไม่ค่อยมีใครไปทำอะไรมัน บวกกับลูกค้ายังคงใช้อยู่นั่นเองนะครับสำหรับพวกผลิตภัณฑ์เนาะแล้วการบ้านวันนี้นะครับที่จะส่งให้คุณผู้ชมไปทำต่อนะครับก็คือ Key Take Away กลับบ้านเนาะนะครับ ต้องมีหุ้น ETF นะครับป้องกันพายุในพอร์ตเสมอจากนั้นก็สักตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าขี้เกียจเลือกนะครับเอา ETF สักหนึ่งกองก็ได้ที่เป็นตัวถ่วงในพอร์ตทั้งหมดของเรานะครับดูคุณสมบัติพิเศษของเขานิดนึงว่าผมว่าเราชอบประมาณไหนนะครับถ้าเราชอบแบบเงินปันผลแบบนี้ก็อาจจะต้องมีเป็นหุ้นที่มีปันผลเยอะหน่อยถ้าเราเป็นสายไม่ปันผลไม่เป็นไรก็จะเป็นลักษณะแบบ Berkshire อะไรแบบนี้ที่แบบปันผลไม่เยอะนะครับหรือว่าตัวไหนก็ได้ที่แบบไม่ปันผลเลยก็ได้นะแต่ขอแบบเป็นตัวที่ไม่ได้เหวี่ยงมากในช่วงผันผวนแต่ถ้าเกิดแบบอยากได้อะไรแบบชื่นชูจิตใจนิดนึงก็จะเป็นพวกหุ้น defensive หรือไม่ก็ ETF ที่มันปันผลด้วยซึ่งผมชอบ ETF ที่มันปันผลด้วยนะครับแล้วก็จัดพอร์ตให้สมดุลครับผมระหว่างการเติบโตแล้วก็การป้องกันอย่าไปยัดใส่หุ้น growth เยอะเกินไปรู้แหละว่าอยากได้ growth แต่ว่าในบางช่วงอาจจะป้องกันเลยหรือ กรณีที่เราชอบหุ้น growth จริงๆแล้วเราไม่อยากได้หุ้นอื่นแบบนี้ก็ให้รู้ว่าหุ้น growth เนี่ยควรเล่นในจังหวะไหนก็พอ ก็คือมีแต่ลงทุนแล้วก็หยุดลงทุนก็คือถ้าจะเน้น growth pure ใช่ไหม มันจะมีบางช่วงที่ควรใส่หุ้นเข้าไปในหุ้นใส่เงินเข้าไปในหุ้น growth กับบางช่วงที่หยุด ลงทุนหุ้น growth มันจะเป็นประมาณนี้แหละ นะครับก็ อย่าเชื่อผมทั้งหมดนะครับเอาไปทำการบ้านต่อเองวันนี้ไม่ได้เชียร์ว่าต้องไปซื้อตัวไหนแต่ว่าให้เป็นไอเดียว่าวิธีการเลือกของมันเนี่ยคือประมาณนี้แหละนะครับ ก่อนจากกันครับผมมีอะไรมาฝากเป็นอย่างสุดท้ายครับผมสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะชอบเกิดวนๆวนๆวนๆตลอดนะครับเริ่มกันที่นะครับโควิด -19 ใช่ไหมนะครับรอบนี้นะรอบล่าสุดเนี่ย ก็จะมีโควิด -19 ใช่ไหม มันจะเริ่มจากโรคระบาดครับ พอเริ่มจากโรคระบาดเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผม หุ้นก็จะลงนะครับพอหุ้นจะลงเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับหุ้นลงเราก็จะได้เก็บหุ้นถูกกันทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเกิดโรคระบาดขึ้นมาคุณผู้ชมต้องคิดแล้วนะครับว่าเมื่อเกิดโรคระบาดใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์ให้คุณผู้ชมไปวิ่งหาหุ้นที่มันได้ประโยชน์เพราะหุ้นที่ได้ประโยชน์เนี่ยมันจะวิ่งขึ้นแต่สำหรับบางตัวเนี่ยมันจะวิ่งลงทีนี้ครับผมเมื่อเราไปได้ตัวที่มันได้ประโยชน์แล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหมค่อยไปตามนะครับ ตัวที่มัน ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับหลังจากโรคระบาดใช่ไหมหุ้นจะลงไปก่อนตัวที่ได้ประโยชน์ก็จะขึ้นส่วนตัวที่เสียประโยชน์ก็จะตกยาวๆหลังจากนั้นครับผมตลาดหุ้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆฟื้นกลับขึ้นมาช่วงนี้ครับผมก็จะเป็นช่วงที่ล่อคนเข้าตลาดได้เยอะสุดเพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบกำลังฟื้นจากโรคระบาดใช่ไหมแล้วก็พุ่งกลับขึ้นมาพอพุ่งกลับขึ้นมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมมันก็จะเรียกว่าพอตลาดหุ้นเนี่ย เริ่มขึ้นดอกเบี้ยเริ่มอะไรแล้วครับเริ่มขึ้นดอกเบี้ยเริ่มแล้วแล้วก็จะเกิดวิกฤตการเงินนะครับวิกฤตการเงินแบบเริ่มทยอยเกิดขึ้นมา เริ่มทยอยเกิดขึ้นมาตอนนี้ ในไทยก็เกิดแล้วนะครับในไทยก็เริ่มแล้วมีใคร โดนธนาคารโทรหาไหมครับแบบว่ามากู้เงินหน่อยมาใช้บัตรเครดิตฉันหน่อยอะไรประมาณนี้บัตรกดเงินสดนี่คือโทรหาผมบ่อยมากนะครับ เหมือนแบบอยากให้เราใช้เงินมากๆอ่ะเหมือนแบบ เหมือนพอร์ตลูกค้าที่กู้เงินของธนาคารหายไปแล้วก็คนเก่าใช้หนี้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับพอสัญญาณแบบนี้เริ่มเกิดใช่ไหมก็จะเกิดสงครามแล้วก็ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ อันนี้ก็ ประเด็นกัมพูชาใช่ไหมหนึ่งดอก ประเด็นอิสราเอลใช่ไหมอีกฝั่งนึงนะครับเห็นไหม มันก็จะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มีเทคโนโลยีมาเปลี่ยนโลกครับผมและสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเกิดภัยพิบัติวนไปวนมาอยู่แบบนี้ซึ่งภัยพิบัติก็อย่างเช่นน้ำท่วม เอยพายุเอยแผ่นดินแยกอะไรเป็นไม่ว่าไปครับผมแผ่นดินไหวอะไรเป็นไม่ว่าไปนะครับมันก็จะเกิดวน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 กันอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเมื่อเราเป็นนักลงทุนครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องกอบโกยจากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยให้ได้เยอะแบบเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับพอร์ตของเราก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนี่คือภาพการบ้านนะครับที่อยากให้ผู้ชมไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะนะครับสำหรับวงจรเศรษฐกิจมันก็จะแบบวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละนะครับ มีไม่กี่อย่างครับผมถ้าโรคระบาดหุ้นยาก็ได้ประโยชน์พอหุ้นลงไปใช่ไหมมันจะมีหุ้นบางตัวที่ลงเยอะลงน้อย ถ้าหุ้นกลับตัวขึ้นมาก็ตามน้ำพอหุ้นขึ้นไปเยอะๆแบบนี้เริ่มเกิดวิกฤตการเงินถ้าหุ้นตัวไหนมันอิ่มตัวกำไรเราเยอะแล้วเราก็แบ่งขายไปก็ได้เกิดวิกฤตการเงินปุ๊บเกิดสงครามเกิดอะไรไปเกิดไปแบบเศรษฐกิจลงไปอีกรอบแล้วก็ไปหาตัวที่มันได้ผลประโยชน์ไปเรื่อยๆนะครับก็วนๆอยู่แบบนี้ครับผมเนื้อหาวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ